ถ้าพูดเรื่องถึงการฟาร์มเงิน พี่ว่าไม่มีเบ็ดไหน ดีเท่าเบ็ดสิบห้าล้านนี้แล้วล่ะครับ ซึ่งพี่ก็ได้ฟาร์มเงินอยู่ที่บ่อไฮด้าซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าบ่อนี้มันเป็นบ่อฟาร์มเงินที่ดีที่สุดหรือเปล่า แต่ถ้าเรา save บ่อนี้มันจะสะดวกในการตกไฮด้าเป็นอย่างมากเลยครับ และเจ้าเมกาโลดอนนั้นมันก็ปรากฏขึ้น พี่ก็ไม่รอช้าที่จะไปตกมัน เพื่อที่จะหวังให้มันติดกลายพันธุ์พิซึม เพราะว่าตอนนี้พี่ต้องการเงินเป็นอย่างมากเลยในการสุ่ม skin ติดกลายพันธุ์พิซึมไหมกับเมกาโลดอนของเรา โอ้โห ไม่ติดกลายพันธุ์วะ ซึ่งเขาบอกว่าเบ็ดเนี่ยมันโดน nerf ครับทุกคน จากที่โอกาส ห้าสิบ เหลืออยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ครับ โอ้โห จบเลย จะมาฟาร์มตังค์สักหน่อย ตอนนี้พี่ก็ต้องฟาร์มตังค์ให้ได้เยอะๆนะทุกคน เพราะว่าพี่ต้องเอาตังค์ครับ ไปทำการสุ่ม skin เบ็ดนั่นเอง ซึ่งมันก็ยังมีอีกสอง skin เบ็ดนะที่บอกเลยว่าโคตรเท่ครับ มันเป็น skin เบ็ดของรีเวนทานครับทุกคนที่มันเป็นไฮด้าสามหัว แต่ว่าโอกาสมันออกแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เว้ย ขนาดในเบ็ดนี้แม่งสีแดงๆอ่ะ โอกาสออก หกเปอร์เซ็นต์ พี่ยังไม่ได้เลยครับ อี พี ที่แล้ว และเงินในตัวของพี่ตอนนี้ก็มีอยู่แค่แสนแปดเองครับ โคตรยาจกเลย ใครที่อยากได้ Robux ฟรีอย่าเพิ่งกดข้ามคลิปนี้นะครับน้องชาย พี่มีกิจกรรมดีๆจากสาหร่ายเถ้าแก่น้อยจะมาบอก ใน map นี้เราสามารถสวมบทบาทการเป็น ซี อี โอ หรือเป็นเจ้าของโรงงานผลิตสาหร่ายได้เลยครับ ขั้นตอนแรกเราก็ออกไปหาสาหร่ายจากกลางท้องทะเล แล้วก็นำมาสู่ขบวนการผลิต และก็เตรียมพร้อมที่จะออกวางจำหน่าย หลังจากที่ได้เงินมาแล้ว เราก็สามารถเอามาอัปเกรดโรงงานของเราให้ได้มีคุณภาพยิ่งขึ้นครับ และทุกๆ ครั้งที่เรานำสาหร่ายไปขาย เราก็จะได้เหรียญตาหรือป้ายแบตนำมาประดับ ไอ ดี ของเราครับ และก็ยังมีกิจกรรมตามล่าหาสาหร่ายสีทอง ที่จะทำให้เราได้รับสาหร่ายฟรีไปรับประทานที่บ้านอย่างจุกๆกันเลยครับ วิธีการตามล่าหาสาหร่ายสีทองนั้น มันจะสุ่มเกิดในสถานที่ต่างๆ เราจะต้องเก็บให้ครบทั้งห้าซอง และนำรหัสที่ได้ครับไปทำการแลกบาร์โค้ดผ่านทางไลน์ของเถ้าแก่น้อย และก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น ทุกสาขา อย่าลืมไปรับสาหร่ายฟรีกันด้วยนะน้องชาย และตอนนี้ทางสาหร่ายเถ้าแก่น้อยก็ได้ออกแบบสาหร่ายซองพิเศษไปอีกด้วยครับ นั่นก็คือเถ้าแก่น้อย X กับพี่แป้งซีบิงซึ่งมีทั้งหมด สาม แบบครับ และพี่ขอกระซิบบอกก่อนเลยนะครับ ว่าทุกซองมีโค้ดไอเทมด้วยนะน้องชาย และไอเทมก็จะมีทั้งหมด หก แบบนะครับ รวมไปถึงของแต่งตัวบวกกับไอเทมในเกม ซึ่งไอเทมในเกมที่เราจะได้ครับก็จะเป็นรองเท้านี่เลยครับทุกคนบวก speed แล้วก็กระเป๋าเถ้าแก่น้อย ซึ่งบอกเลยว่าไอเทมที่ได้จากโค้ดดีกว่าของในเกมนี้นะทุกคน และของแต่งตัวก็จะเป็นเสื้อซองสาหร่ายเถ้าแก่น้อยครับ บวกกับเสื้อเถ้าแก่น้อย อันนี้แบบโคตรสวยทุกคน คือพี่อยากได้มากๆเลยนะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็จะเป็นตุ๊กตาตัวนี้เลย โคตรน่ารักครับ กติกาก็ง่ายๆเลยครับ เพียงแค่กดไลค์กดแชร์โพสต์นี้จากเพจเถ้าแก่น้อยครับ พร้อมตั้งเป็นสาธารณะ แคปภาพไอเทมที่ได้จากซองสาหร่ายเถ้าแก่น้อย และบอกว่าไอเทมชิ้นนี้เราชอบมากแค่ไหนคำตอบไหนถูกใจรับไปเลยครับน้องชาย เสื้อฮูดเถ้าแก่น้อย X กับพี่แป้งซีบิงครับ ซึ่งรางวัลในครั้งนี้มีทั้งหมด สิบ รางวัลครับ แต่ว่ายิ่งไปกว่านั้นครับ สุดพิเศษเลยสำหรับเพื่อนๆ ห้า ท่านแรกครับ สะสมไอเทมได้ครบ สี่ ชิ้น รับไปเลยครับ gift card Robux มูลค่า สามร้อย บาท โอ้โห และยังไม่พอครับ บวกกับเสื้อฮูดไปอีกหนึ่งตัว โคตรเฟี้ยวครับน้องชาย ซึ่งสาหร่ายลายพิเศษนี้วางจำหน่ายอยู่ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น ทุกสาขาครับน้องชายก็อย่าลืมไปจัดกันด้วยนะ ก็พี่แน่นอนอยู่แล้วครับ พี่อยากได้เสื้อฮูดอะบอกเลย เอามาใส่นี่คงเท่น่าดูครับ แล้วก็อย่าลืมมากดติดตามแฟนเพจเถ้าแก่น้อยด้วยนะครับ เพื่อในอนาคตมีกิจกรรมดีๆแบบนี้อีก พวกเองจะได้ไม่ต้องพลาดครับน้องชาย ไหนๆเราก็จะฟาร์มตังบ่อนี้แล้วครับ บวกกับไฮด้าเกิดพอดี เดี๋ยวขอตกเลยละกัน แต่เชื่อไหมทุกคนว่าไฮด้ามันตกยากมากเว้ย คือครั้งก่อนที่พี่ตกได้แม่งโชคดีชิบหายเลยครับ คือขนาดเปิดออโรราแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะตกได้นะ เอาจริงๆ เดี๋ยวระหว่างนี้พี่ก็ขอฟาร์มตังไปด้วยละกันครับ แต่จริงๆแล้วปลาบ่อที่สามครับ ไอปลาที่มีไฟบนตะเกียงอ่ะ เขาบอกว่าชั้นนั้นนะฟาร์มดีที่สุดเว้ย แต่ถ้ามันช้าหรือว่ายังไงครับ เดี๋ยวเราอาจจะต้องเปลี่ยนที่ครับ ไปฟาร์มในชั้นที่สามดีกว่า เพราะว่าปลาระดับ mythic กับ legend คือมันโอกาสออกง่ายกว่านั่นเองครับทุกคน สาเหตุที่พี่จะต้องมาสิงสถิตอยู่ที่บ่อบ่อนี้นั่นก็เป็นเพราะว่าบ่อนี้มันสะดวกแก่การตกไฮด้าครับ แต่เหลือจะเชื่อครับ หลังจากที่พี่ได้ทำคลิปล่าเจ้าไฮด้าไป หลังจากนั้นมาพี่ไม่เคยตกเลยเจ้าไฮด้าเลยครับ ไม่ว่ามันจะ summon เกิดมาแล้วกี่ครั้ง พี่ก็ไม่ได้เลยครับสักตัว พี่จึงตัดสินใจเลือกที่จะมาตกในชั้นที่สามดีกว่าครับ แต่ว่าชั้นนี้การเดินทางเข้ามานั้นค่อนข้างที่จะลำบากครับ ซึ่งเราจะต้องผ่าน pattern ตัวนี้ไปให้ได้ครับ แต่บางทีเราก็อาจจะหัวร้อนเล็กน้อยนะกับเส้นทางนี้ เพราะว่ามันจะมีปลาลาดตระเวนอยู่ตลอดเส้นทาง ถ้ามันเจอตัวเราเมื่อไหร่ เราก็ได้ย้ายไปจุดเริ่มต้นครับ แต่ด้วยความที่พี่นั้นมีประสบการณ์การเดินเรือไม่ต่ำกว่าสามปี พี่ก็สามารถผ่านมาได้แบบชออีวอชิวครับ และหลังจากนี้พี่จะ save ไว้ที่จุดนี้ครับทุกคน เพราะว่าจุดตรงนี้แหละ มันจะเป็นจุดที่ฟาร์มเงินที่ดีที่สุดครับน้องชาย มาถึงแล้วก็กด save เลยครับ ไม่รีรออะไรทั้งนั้น ไม่ตกแล้วครับไฮด้าโอ้ยกว่าจะมาถึงครับ พี่แนะนำให้ฟาร์มที่บ่อนี้ด้วยทุกคน แล้วก็ save ไปเลยครับ ไม่ต้องไปตกแล้วครับทุกคนเจ้าไฮด้า เพราะไฮด้าแม่งก็ตกยากอยู่ดีครับ ซึ่งปลาบ่อเนี่ยข้อดีของมันเลยก็คือปลาระดับ mythic ระดับ legend คือมันจะออกง่ายกว่าไอปลาบ่อไฮด้าเว้ย คือแนะนำครับ save บ่อนี้เลย และประเด็นคือบ่อเนี้ยมันมายากเว้ย ฟาร์มบ่อนี้เราก็มีโอกาสที่จะได้ปลาระดับ secret ด้วยครับ ยิ่งถ้าติดกลายพันธุ์ prism แล้วก็น่าจะขายได้แพงนะ น่าจะทำเงินให้กับพี่ได้ไวขึ้นครับ เนี่ยเราจะได้ปลาระดับ mythic ที่ติดกลายพันธุ์นะบ่อยมากเว้ย และปลาระดับ mythic ของบ่อนี้ราคาขายก็เทียบเท่ากับบ่อไฮด้าเลยครับ โอกาสออกก็เยอะกว่า พี่ว่าบ่อเนี้ย work สุดครับเท่าที่พี่ฟาร์มมานะ เนี่ยได้อีกแล้วครับ กับกลายพันธุ์นี้ บอกเลยว่าขายได้ตัวละห้าหกหมื่นนะทุกคน พี่ตกมาสักพักใหญ่ๆครับทุกคน ประมาณชั่วโมงกว่าๆครับ secret เพิ่งจะได้เว้ย <laughs> พี่รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้คือมันออกยากกว่าเดิมนะ กับปลาระดับ secret แต่ว่าขอตัวเนี้ยให้ติดกลายพันธุ์ prism นะ เฮ้ย ถ้ามันขึ้นมาอย่างนี้ก็แสดงว่ามันไม่ติดดิทุกคนใช่ปะ เพราะว่ารูปลักษณ์อะไรของมันไม่เปลี่ยนเลย โอเคครับไม่ติดกลายพันธุ์เลย น่าเสียดายครับถ้าติดกลายพันธุ์คือน่าจะขายได้แพงกว่านี้ พี่ก็ว่าเดี๋ยวจะตกอีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะทุกคนก็เดี๋ยวจะลองเอาปลาไปขายดูก่อนครับว่าได้ทั้งหมดเท่าไหร่ คือพี่ตั้งเป้าไว้ประมาณ สิบ เอ็ม นะ ต้องให้ได้ประมาณ สิบ เอ็ม ครับถึงเราจะมีโอกาสสุ่มได้คือจริงๆมันก็อยู่ที่ดวงแหละ บางคนคือเปิดกล่องเดียวก็ได้เลย <laughs> ในช่วงเวลานี้ก็จะไม่มีอะไรมากครับมีแค่ฟาร์มฟาร์มฟาร์มแล้วก็ฟาร์มซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากเลยครับแต่ถ้าใครไม่อยากเปื่อยแบบพี่นั้นก็สามารถไปใช้บริการรับฟาร์มได้ที่ร้านคิตตันช็อปนะครับน้องชายมีทั้งบริการรับฟาร์มและบริการหาของกด game pass กด Robux มีหมดเลยครับครบจบในที่เดียวอย่าลืมไปใช้บริการนะครับน้องชาย secret ตัวที่สองครับ ตัวนี้ก็ไม่ติดกลายพันธุ์อีกแล้วโอ้โหคือพี่ก็หวังให้มันติดกลายพันธุ์พิซซึมนะเพราะว่ามันจะขายได้แพงๆตอนนี้ก็ผ่านไปครึ่งชั่วโมงครับหลังจากที่พี่ตกได้ตัวนี้มาแล้วเดี๋ยวตกตัวนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวพี่จะลองเอาปลาไปขายก่อนดีกว่านะว่าจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่ครับมันจะพอกับการสุ่มหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาลองขายปลาดูก่อนครับตลอดระยะเวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะทุกคนที่พี่ได้ฟาร์มมา ขายเลยทีเดียวพี่คิดว่าน่าจะได้ประมาณ สามสี่ ล้านได้นะทุกคนโหแหลกมากครับตอนนี้ โอ้ห้าล้านห้าครับ เดี๋ยวนะเราขายหมดหรือยัง เดี๋ยวขอขายซ้ำครับ โอเคหมดแล้วครับได้มาห้าล้านห้าว่ะทุกคน เดี๋ยวขอไปฟาร์มต่อดีกว่าครับเพราะว่าพี่อยากได้ประมาณสัก สิบ เอ็ม นะ พี่ว่าบ่อนี้แหละครับเป็นบ่อที่ฟาร์มปลาดีที่สุดนะตอนนี้นะ หลายคนอาจจะมองว่าเป็นบ่อ Hydra แต่บ่อ Hydra เท่าที่พี่ลองตกดูคือ mythic มันออกยากกว่าครับ mythic legendary นี่คือโอ้โหยากมากครับกว่ามันจะออกแต่ว่าบ่อนี้คือตกสามตัวออกหนึ่งทีเผลอๆออก สามสี่ ตาติดได้เลยครับ นี่ออกอีกแล้วครับ mythic เห็นปะ แล้วติดกลายพันธุ์ด้วยโอ้โหอันนี้บอกเลยขายได้ประมาณ ห้าหก หมื่นครับเดี๋ยวพี่ขอตัวฟาร์มก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่พี่ฟาร์มเสร็จแล้วเลยละกันครับ มาอีกแล้วครับตัวที่สามพอมันมาปุ๊บมันก็มารัวๆเลยนะทุกคนและปลา secret ที่ติดกลายพันธุ์พิซซึมมันก็ได้มาสักทีครับเฮ้ยได้แล้วครับทุกคนโอ้โหกับ secret ที่ติดกลายพันธุ์พิซซึมครับตัวนี้น่าจะขายได้แพงนะทุกคนเพราะว่ากลายพันธุ์นี้มันคูณแปด พี่ว่ามีต่ำๆคือแสนแน่นอนครับตัวนี้ ชิคาดูส ดีทุกคนกลายพันธุ์พิซซึมครับโอ้โห โคตรเจ๋งกับสีนี้ ตกกันต่อครับอุ้ยติดอีกแล้วครับกลายพันธุ์คือเขาบอกว่ามันโดน nerf เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จริงหรือเปล่าวะ เดี๋ยวพี่ขอดูในวิกิแป๊บหนึ่งนะคือพี่เห็นในคอมเมนต์ครับน้องเขาบอกว่าพี่เบ็ดเนี่ยคือมันโดน nerf แล้วครับจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดกลายพันธุ์เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่พี่ตกแล้วคือมันออกบ่อยมากๆเลยนะ เดี๋ยวต้องดูในวิกิแป๊บหนึ่งครับ มันก็ยังมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่เหมือนเดิมนะทุกคน ไม่รู้เหมือนกันว่าในวิกินี่เขาแก้หรือยัง หรือว่าเบ็ดมันไม่ได้โดน nerf ครับ อันนี้ใครมีคำตอบบอกพี่หน่อยครับ หรือว่ากูโดนคอมเมนต์ปั่นวะ <laughs> ตอนแรกพี่ได้บอกกับน้องๆไป ว่าทำไมพี่รู้สึกว่าปลา secret นั้นมันออกยากซะเหลือเกิน หลังจากที่พูดไปแล้วนั้น รู้สึกว่าเหมือนปลา secret นั้นมันจะได้ยินครับ หลังจากนั้นมันก็ออกมารัวๆเลยครับ ซึ่งปลา secret ในบ่อนี้ของพี่นั้นมีเยอะมากๆครับ อันนี้พี่ก็ได้ลองใช้เบ็ด Tempest มาทำการตกครับย่อนไปเบ็ดแรกปุ๊บได้เลย และตัวต่อมาก็ได้อีกแล้วครับ ตกได้ secret ต่อๆกันเลยครับทุกคนสองครั้ง เมื่อกี้นี่คือพี่ลองใช้เบ็ด Tempest ตกนะ โยนเบ็ดไปทีเดียวปุ๊บได้เลย ตัวนี้ได้อีกแล้วครับ โอ้โห secret ออกง่ายเหลือเกินครับทุกคน ใครที่ยังไม่มีปลาเปิดประตูนะ พวกใช้ปลา secret ก็สามารถทักมาขอพี่ได้เลยนะ เพราะว่า secret ก็พี่มีข้อค่อนข้างจะเยอะนะ โดยเฉพาะตัวบ่อนี้ครับแต่ว่ามันก็มีจำนวนจำกัดนะน้องชาย จะขอทุกคนพี่ก็ไม่สามารถที่จะให้ได้นะ อุ้ย อันนี้ติดกลายพันธุ์อะไรครับนี่ ตัวสีขาว ทุกคนว่ามันคือกลายพันธุ์อะไร พี่ตกบ่อนี้มา พี่ได้ตัว mythic ติดกลายพันธุ์ที่แปลกๆเยอะเหมือนกันนะ หรือว่าเราจะเอาเงินสิบล้านไปซื้อเบ็ดนี้ดีครับ เบ็ดนี้พี่ก็ยังไม่มีเหมือนกันนะทุกคน แต่เขาบอกว่ามันก็ดีเหมือนกันแหละกับเบ็ดนี้ แต่มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะนะเดี๋ยวไว้ในอนาคตค่อยมาซื้อแล้วก็ไปเล่นกันดีกว่าครับ แต่ครั้งนี้คือภารกิจของเราขอเปลี่ยน skin ก่อน <laughs> หกเปอร์เซ็นต์ ถ้าบอกเลยว่า อี พี นี้ไม่ออก กูร้องไห้แน่นอน เอาจริงๆพี่ก็เริ่มอิจฉาคนที่เขาใช้โปรแล้วนะ จะได้ไม่ต้องมานั่งฟาร์มให้เสียเวลาแบบพี่ครับ เอ้ย มาอีกแล้ว โอ้โหมายังบ่อยเลยตัวนี้ เออ เอาจริงๆพี่ก็อิจฉาคนที่ใช้โปรนะ พูดตรงๆเลยคือไม่ต้องมานั่งฟาร์มครับ เงินแม่งมีเป็นแบบสิบสิบล้านอะจะซื้ออะไรตุ่ม skin อะไรแม่งแบบชิลจัดเลย หรือว่าพี่จะต้องเล่นโปรดีวะทุกคน ลองคอมเมนต์บอกพี่ดิ <laughs> แต่เอาจริงๆนะพี่ก็ไม่อยากเล่นโปรหรอกนะ เพราะว่ามันจะหมดสนุกไงทุกคน มานั่งเล่นโปร โอ้โห เหมือนพวกไม่มีความสามารถอะแต่บอกเลยว่าพี่น่าจะเป็นช่องไม่ใช่ช่องเดียวดิ น่าจะมีหลายๆช่องเหมือนกันนะทุกคนที่เขาไม่ได้ใช้โปรอะแต่พี่เป็นหนึ่งในนั้นครับ ที่ไม่ได้ใช้โปรเล่นครับ ฟาร์มก็ฟาร์มมือแบบจริงๆ เพราะพี่ทำเพื่อ เอฟ ซี ครับ เพราะฉะนั้นผู้เองฝากกดไลค์กับพี่ด้วย ดูดิทุกคนได้มาเพิ่มอีกตั้งหลายตัว ได้มาตั้งสี่ตัวครับ ขออนุญาต save ไปก่อน ใครที่ยังไม่มีปลานี้นะก็สามารถมาขอพี่ได้ครับ เดี๋ยวเรามาขายปลารอบที่สองกันดีกว่าครับ ว่าจะได้อีกสักเท่าไหร่ คือรอบนี้พี่ฟาร์มไปประมาณชั่วโมงกว่าแล้วทุกคน นั่งฟาร์มไปด้วยแล้วก็ดูหนังไปด้วย มาลุ้นกันครับ รอบนี้ขอให้ถึงสิบล้านนะ โอ้ได้สี่ล้านครับเรียบร้อยถึงสิบล้านแล้วแต่ว่ามันพอไหมวะพี่ว่ายังไม่พอวะทุกคนขอกลับไปฟาร์มเพิ่มดีกว่านะ <laughs> คือเบ็ดเนี่ยมันดีจริงๆนะเว้ยทุกคนเหมาะกับการฟาร์มตังไปอย่างมากเลยเรียกได้ว่าถ้าเรามีเบ็ดนี้เบ็ดเดียวเบ็ดที่เหลือคือเราสามารถเก็บได้หมดเลยนะแต่มันก็ยังมีเอออีกหนึ่งเบ็ดใช่ไหมทุกคนเบ็ดนี้ที่พี่ยังไม่ได้ครับราคาสิบล้านแต่ว่าเอาไว้ก่อนแล้วกันครับแล้วก็เบ็ดที่เราจะต้อง craft ครับในห้อง craft ซึ่งเบ็ดในห้อง craft อะคือพี่ยังขาดอีกเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวพี่ว่าพี่จะมาไล่เก็บให้หมดเลยครับ เดี๋ยวระหว่างนี้พี่ขอฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนละกันนะทุกคน เมกาโลดอนเกิดครับเดี๋ยวเราไปเซิร์งเมกาโลดอนสักหน่อยดีกว่าขอเมกาโลดอนที่ติดกลายพันธุ์พิซซึมครับ โอ้ยโอ้โหเบ็ดเดียวได้เลย <laughs> และขอให้ติดกลายพันธุ์ด้วยเถิดเดี๋ยวจะได้มีเงินไปสุ่ม skin ชึบ ไหนเอ้ยติดกลายพันธุ์ครับสวย เราดูที่ข้อความอย่างนี้ได้เลยนะทุกคนโอ้ได้เป็น ancient นะครับ นี่เลยโอ้โห ตัวนี้ทุกคนไม่ต่ำกว่าแสนเดี๋ยวขอตัวกลับไปฟาร์มต่ออีกสักแป๊บนะครับพี่ว่าใกล้ละ ได้อีกแล้วครับทุกคนกับตัว secret โอ้โหได้โคตรบ่อยเลยวะอันนี้ตัวที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ครับจำไม่ได้เหมือนกัน เรียกได้ว่าได้มาหลายตัวแล้วครับมันเป็น secret จริงไหมวะนี่ <laughs> พี่ว่าตอนนี้พี่ก็ฟาร์มมาพอสมควรแล้วครับเดี๋ยวเราไปทำการขายปลากันเลยดีกว่าครับแล้วก็ไปสุ่มกล่องรอบนี้อาจจะได้ไม่เยอะมากนะเพราะว่าพี่ฟาร์มไปแป๊บเดียวเองนะได้เท่าไหร่ครับกับรอบนี้ น่าจะได้ไม่เยอะนะโอเคครับได้มาล้านสาม ก็ถือว่าใช้ได้ครับฟาร์มไปประมาณครึ่งชั่วโมง มาเดี๋ยวเรามาสุ่ม skin กันเลยดีกว่าครับขอแหละ <laughs> ต้องได้ด้วยเอาจริงหกเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่ได้ที่บอกเลยว่าเสียเวลาฟรีครับโอ้แต่ว่ากล่องแม่งแพงเกินนะเจ็ดแสน แพงแบบแม่งโคตรแพงอ่ะอ่าเดี๋ยวซื้อไปให้เหลือสักประมาณห้าล้านพอแล้วทุกคนครึ่งหนึ่งโอเคเก็บไปบ้างนะเพื่อแบบเรามีโอกาสเปิดได้ก่อนไงเราจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ฟรีครับไป ขอแหละหกเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์พี่ไม่หวังนะทุกคน เพราะว่าถ้าหวังแล้วมันจะไม่ได้ จบครับ หกเปอร์เซ็นต์ <laughs> ได้สักทีไอ้แม่เกยนี่ โอ้โห อี พี ที่แล้วแม่งอย่างเกลือ อี พี นี้ตุบครั้งเดียวได้เลยและอีกแปดกล่องที่เหลือนี่คืออะไร ลุ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมไปเลยครับน้องชาย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับอันนี้คือเป็นเบ็ดอ่ารีเวนทานนะทุกคนซึ่งเป็นหัวไฮด้ามันเป็นอะไรที่เท่มากๆเว้ยแต่ว่า อย่างที่เรารู้ๆทุกคนโอกาสการออกมันยากอะน้องๆมีใครได้แล้วมั้งยังแหละลองคอมเมนต์บอกพี่หน่อยดิพี่ว่าพวกเองน่าจะได้กันหมดแล้วแหละโหไม่มีโชคไม่มีดวงเลยวะทุกคน เปิดไปครับแล้วตอนที่เราเปิดคือเราก็ได้เงินด้วยนะได้เงินคืนขึ้นมาแต่ว่าก็ไม่คุ้มอะเอาจริงโอ้โหไม่ออกเลยวะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันหายไปไหนดูดิทุกคนเห็นที่มันวิ่งไหม สีเหลืองแม่งไม่มีเลย <laughs> โอ้โห เดี๋ยวกูเปิดผิดกล่องหรือเปล่าวะนี่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้โหแบงค์เบ็ดไฮด้าไม่วิ่งเลย ไม่มีให้ลุ้นเลยครับ ดูดิ ไม่มีเลยครับเบ็ดไฮด้าให้พี่ลุ้นน่ะเอ้ยมาแล้วครับ ได้ไหม โอ้โหไม่มีว่ะ สองกล่องสุดท้ายครับ ขอแหละ เฮ้ยอันนี้มีลุ้นนะทุกคนมีลุ้นครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กล่องสุดท้าย ไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ขอและเบ็ดไฮด้า โอ้โหผ่านไปแล้วครับอดแดก เรียบร้อย อืม เอายังไงต่อดีวะทุกคนเหลืออีกตั้ง หก เอ็ม ไหนๆเราก็ฟาร์มมาแล้วเนาะเราก็จัดไปเลยดีครับจะรออะไรล่ะอืมซื้อให้หมดดีๆ เรียบร้อยครับได้มาอีกเก้ากล่องทั้งหมดเปิดไปสิบเจ็ดกล่องนะเฮ้ยสิบแปดครับกูตกเลขมานี่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฝากน้องๆกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะใครที่กดไลค์ขอให้เปิดทีเดียวได้ครับไม่ว่าจะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ หกเปอร์เซ็นต์ นะพวกเองจะได้ไม่ต้องฟาร์มเหนื่อยแบบพี่ไงแค่กดไลค์ให้พี่พวกเองก็ดวงดีแล้วอะเชื่อพี่ปะ โอ้ my god โอ้โหพี่อยากจะรู้จริงๆว่าไอ้คนที่สุ่มได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่คือมันสุ่มกี่กล่องกันวะ แต่บางคนนะในคอมเมนต์เขาก็บอกพี่ว่าสุ่มได้กล่องเดียวครับแต่ซื้อมายี่สิบกล่อง <laughs> ซื้อมาเยอะไปก็แต่สุ่มครั้งเดียวได้โอเคครับกล่องสุดท้ายครับน้องชาย แล้วเราก็ยังเหลือตังค์อีก สอง เอ็ม ครับกับการเปิดกล่องไปแล้วได้แถมมา อันนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยหยุดไอ้มึงเลยทำไมอ่ะมึงไม่เบรกก่อนวะเฮ้ยพี่ว่ารอบเมื่อกี้นี่ใกล้เคียงสุดแล้วครับ โอ้โหแม่งกูนึกว่าจะได้แล้วนะเมื่อกี้เนี่ยถ้าได้คือจบเลยโอเคครับซื้อได้อีกสามกล่อง โอ้โหเมื่อกี้นี่คือโอกาสแบบ โอกาสที่ใกล้เคียงที่สุดแล้วอะโอ้โหแม่งอดแดก กำลังจะดีใจเลยเมื่อกี้เนี่ยโอ้อันนี้ไม่น่าได้ครับมันวิ่งผ่านไปแล้วครับเห็นแวบๆโอ้จบแล้วครับเหลือกล่องเดียวครับกล่องสุดท้าย เป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยครับน้องชายไป โอ้ พี่ว่ามันยังไม่จบเว้ยทุกคนเรายังมีปลาที่เราตกได้ไงพวกเมกาโลดอนเมกาโลดอนที่ติดกลายพันธุ์พิซึมครับเดี๋ยวพี่จะขายสักตวงนะ ตัวนี้ไปขายเลยเมกาโลดอนธรรมดาครับ เจ็ดหมื่น ไอ้ยังกำ <laughs> มึงติดกลายพันธุ์พิซึมน้ำขายได้เจ็ดหมื่นโอ้โหแม่งเอ้ยตังค์ไม่พอด้วยทุกคนแป๊บหนึ่งครับมันมีตัว secret อยู่ตัว secret คือเราตกมาได้เยอะครับกับกลายพันธุ์นี้อ้าวทำไมมันไม่ถือปลาทุกคนมัน bug ว่ะ เออขายได้แสนหกครับทุกคน มาเปิดได้อีกครั้งหนึ่งอันนี้คือครั้งสุดท้ายจริงๆแล้วครับพี่หมดตูดแล้ว โอกาสสุดท้ายครับ พี่จะได้ไหม เฮ้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จงออกมา ออกมาครับน้องชาย โอ้ไม่มีสิทธิ์แล้วแม่งเอ้ย ไม่มีพานมาเลยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อย